สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับต้อม ชาแนล53นะครับผมวันนี้ก็เป็นเมนูผัดพริกหยวกใส่ไก่น้ำพริกเผานะครับเพื่อนๆครับนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับน่าทานขนาดไหนเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับผมเรื่องกินไว้ใจเรานะครับผมเคล็ดลับดีๆจะนำเสนอเพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับ เมนูนี้ก็เรียกว่าใครๆก็ชอบนะครับสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับผัดพริกหยวกไก่น้ำพริกเผานะครับผมวัตถุดิบก็จะมีกระเทียมนะครับผมกระเทียมกลีบนะครับผมแล้วก็ เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่แล้วก็พริกหยวกหอมหัวใหญ่ต้นหอมนะครับผม ทุกอย่างล้างเรียบร้อยนะครับเนื้อไก่ก็ล้างขยำด้วยเกลือนะครับผมแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำแล้วก็หมักด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงครับผมใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ขยำขยำหมักไว้ประมาณสัก20นาทีนะครับผมแล้วก็มีส่วนของพริกแดงเครื่องปรุงก็จะมีน้ำพริกเผาน้ำตาลทรายพริกไทยป่นผงปรุงรส ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันพืชนะครับผมแล้วก็น้ำปลาทิพรสนะครับเพื่อนๆครับส่วนเครื่องปรุงนะครับก็จะมีขายในตะกร้าสินค้าของผมนะครับเข้ามาช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับการ ทำพริกหยวกนะครับเราผ่าพริกหยวกออกนะครับผ่าหัวออกแล้วก็ผ่าพริกหยวกออกแล้วก็เอาไส้และเอาเม็ดพริกออกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วส่วนต้นหอมก็หั่นเป็นท่อนประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ครับแล้วก็ส่วนกระเทียมก็สับให้เรียบร้อยนะครับพริกแดงนะครับ ไว้โรยนะครับแล้วก็มีส่วนของหอมใหญ่ก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ การเตรียมความพร้อมสำหรับการทำเมนูนี้นะครับ นี่ครับสะอาดนะครับทำทานเองในบ้านหรือว่าจะไปทำขายก็ทำให้มันสะอาดนะครับลูกค้าจะได้ติดใจนะครับผมแล้วก็ทานอย่างอร่อยด้วยนะครับมาลงมือทำกันเลยนะครับตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ ใส่กระเทียมเยอะๆจะอร่อยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหอมมากๆเลยครับช่วงนี้เนาะจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ทยอยใส่ไก่ลงไปเลยครับ เห็นไหมครับไก่ก็สะอาดนะครับ นะครับ หั่นชิ้นใหญ่พอควรนะครับเวลาผัดแล้วมันจะได้น่าทานนะครับเพื่อนๆ ครับจะใช้หมูก็ได้นะครับผมหรือจะใช้ ทะเลก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับสำหรับเนื้อสัตว์นะครับ ขั้นตอนการทำก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ผัดไก่ให้พอสุกนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ ผงปรุงรสนะครับผม แล้วก็ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำปลานะครับ กับปริมาณการใส่เครื่องปรุงด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่ามือหนักอย่ามือหนักนะครับผมเดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะครับ ครับจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะครับ หอมใหญ่ก็จะมีความหวานแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆครับผมแล้วก็มีความหอมนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกหยวกครับผม แล้วก็ผัดคลุกเคล้าไปให้ทั่วนะครับ ครับสีสันน่าทานนะครับเพื่อนๆ ครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ขายดีอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับร้านอาหารตามสั่งนะครับเพื่อนๆจะมีลูกค้าสั่งบ่อยเลยนะครับสำหรับผัดพริกหยวกนะครับ ครับลองไปทำขายได้นะครับเพื่อนๆครับผม ใส่พริกไทยป่นไปหน่อยนะครับ ครับผมแล้วก็ตามด้วยใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับ ครับนี่คือผัดพริกหยวกไก่น้ำพริกเผานะครับ จะมีความหอมของพริกเผานะครับแล้วก็มีความหวานมีความเผ็ดหน่อยๆนะครับเพื่อนๆไม่เผ็ดมากนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับผมถ้ามันแห้งเกินไปนะครับ เราจะผัดแบบมีน้ำขลุกขลิกนะครับผมเพื่อที่จะได้ ทานกับข้าวอร่อยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็โรยด้วยพริกแดงลงไปนะครับแล้วก็ใส่แป้งมันลงไปนิดนึงนะครับผมแล้วเวลาใส่แป้งมันก็รีบคนเลยนะครับไม่งั้นแป้งจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับ ครับตามด้วยการใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ต้นหอมลงไปนะครับคนคลุกเคล้าสักครู่เดี๋ยวก็ตักใส่จานแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่าหอมกลมกล่อมนะครับผมแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับผัดพริกหยวกไก่นะครับเพื่อนๆ ตักใส่จานแล้วนะครับมาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆถ้าใครยังไม่เคยทำเมนูนี้นะครับลองไปทำได้เลยนะครับเพื่อนๆทำเป็นอาหารตามสั่งอาหารกล่องหรือร้านข้าวแกงนะครับผมหรือร้านอาหารทั่วไปนะครับผมก็จะทำลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานจริงๆครับไก่ก็นุ่มด้วยนะครับเพราะว่าเราหมักด้วยนะครับผมเคียงข้างด้วยไข่ดาวสักหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีซอสแม็กกี้นะครับผมวันนี้ไม่ได้ทำพริกน้ำปลานะครับผม <laughs> โอเคนะครับนี่คือ การทำคลิปอาหาร การแนะนำเคล็ดลับดีๆให้เพื่อนๆได้ไปทำทานกันนะครับในครอบครัวนะครับ นี่ครับน่าทานมากๆเลยครับมีน้ำขลุกขลิกด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel 53ด้วยนะครับผม วันไหนมีเคล็ดลับอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้เข้ามาติดตามชมได้เลยนะครับ นี่ครับวันไหนไปเที่ยวไหนมีโอกาสก็จะได้ถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับสวัสดีครับ